การอบรมหลักสูตรภาวะผู้นำ หลักสูตรภาวะผู้นำนี่สำคัญมากนะครับวิทยากรที่บรรยายจะต้องมีบารมีมากพอเพราะว่าถ้าไม่ทันความรู้สึกเขาไม่ทันแนวความคิดเขานะครับก็ไปไม่เป็นเหมือนกันไม่สามารถที่จะแก้ไขพัฒนาและเสริมสร้างภาวะผู้นำให้เกิดขึ้นในองค์กรได้ดังนั้นหลักสูตรภาวะผู้นำเนี่ยนะครับจะต้อง สามารถสร้างคนให้เป็นผู้นำได้จริงๆสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้นำบางอย่างที่ไม่ดีต่อองค์กรเนี่ยให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เพราะว่าภาวะผู้นำเนี่ยมันมีหลายรูปแบบเหลือเกินบางคนก็อีโก้มากบางคนก็ท่ามากบางคนก็ไม่เอาไหนเลยบางคนก็เป็นผู้นำที่เฉยแฉะบางคนก็เป็นผู้นำที่ขาดความน่าเชื่อถือของคนในองค์กรบางคนก็เป็นผู้นำที่ไม่มีบารมีอะไรเลยดังนั้นนะครับการจัดอบรมหลักสูตรภาวะผู้นำเนี่ยมันจะต้องแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นใน องค์กรนั้นได้ด้วย บางองค์กรนะครับผู้นำมีปัญหามากๆเลยคือผู้นำไม่ถูกกันเลยก็มีบางองค์กรนะครับผู้นำก็โอ้โห มีกระบี่อยู่ข้างหลังใส่กัน เละเทะเลยบางองค์กรผู้นำก็เฉื่อยชาเหลือเกินไม่เอาไหนไม่มีบารมีมากพอเลยการฝึกอบรมหลักสูตรภาวะผู้นำมันจะต้องแก้ไขปัญหาของผู้นำในแต่ละองค์กรนั้นได้จริงเพราะว่าถ้าไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาในองค์กรนั้นได้จริงจัดอบรมไปก็สูญเปล่าเพราะว่า พนักงานไม่มีความรู้สึก inner กับการจัดกิจกรรมนั้นกับการฝึกอบรมนั้นการจัดฝึกอบรมภาวะผู้นำมันจะต้องทำให้เขามีความรู้สึกว่ามีจิตสำนึกของความเป็นผู้นำมีจิตสำนึกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองและมีจิตสำนึกที่จะสร้างคนในทีมให้เป็นผู้นำเหมือนกับเขาเพราะว่าถ้าผู้นำไม่มีจิตสำนึกที่จะสร้างคนไม่มีจิตสำนึกที่จะสร้างทีม รอดยาก ดังนั้นนะครับภาวะผู้นำเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในองค์กรการจัดฝึกอบรมภาวะผู้นำของผมเนี่ยจะทำในเรื่องของการเสริมสร้างแนวความคิดของคนเสริมสร้างแนวความคิดของผู้นำให้เขามีความคิดตระหนักของความเป็นผู้นำของเขาก่อนว่าณปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่ในสภาวะไหน คะแนนเต็ม10เขาให้ตัวเองเท่าไหร่ในเรื่องของความเป็นผู้นำอ่ะ คะแนนในเรื่องของความเก่งอ่ะเขาให้ความเก่งของตัวเองขนาดไหนคะแนนในเรื่องของบารมีอ่ะเขามีบารมีมากพอไหม พนักงานเชื่อฟังเขาไหมพอเขารู้ตัวเองเสร็จปุ๊บเขาจะได้คิดที่จะปรับปรุงตัวเองได้อย่างถูกข้อไง แต่ลองถ้าบรรยายไปแล้วก็พูดตามทฤษฎีไปเขาก็ไม่มีความรู้สึกอะไรทฤษฎีต่างๆมันหาดูได้ในโลกออนไลน์เยอะแยะดังนั้นนะครับมันจะต้องบรรยายด้วย inner เต็มๆมาให้เขามีความรู้สึกว่าผู้นำที่ดีต้องเป็นอย่างไรการสร้างบารมีที่ดีต้องทำอย่างไรการจะสอนคนให้เป็นผู้นำตามเขาจะต้องทำอย่างไร การจัดฝึกอบรมภาวะผู้นำสำคัญที่สุดนะครับถ้า จัดไม่ดีก็เหมือนเดิมแต่ลองถ้าจัดแล้วได้คุ้มค่าสามารถสร้างคนหนึ่งคนให้เป็นผู้นำได้จริงๆสร้างคนหลายๆคนสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองได้จริงๆก็ถือว่าคุ้มค่าครับ เวลาผมจัดกิจกรรมฝึกอบรมในเรื่องของภาวะผู้นำเนี่ยผมจะสอดแทรกกิจกรรมค่อนข้างเยอะกิจกรรมในเรื่องของหลักคิดกิจกรรมในเรื่องของวิถีคิดของความเป็นผู้นำและผมค่อนข้างจะพูดค่อนข้างจะกระชากใจมากๆเลยตรงที่ว่าพฤติกรรมที่ต้องสร้างกับนิสัยที่ต้องแก้ของเขาเป็นอย่างไร เขามีพฤติกรรมอะไรไหมที่มันยังไม่เหมาะสมเขามีนิสัยอะไรบางอย่างไหมที่มันไม่เหมาะสมกับที่จะเป็นผู้นำได้ เราก็จะสะท้อนให้เขาเห็นแล้วเขาก็จะได้มีความรู้สึกว่ามันกรีดหัวใจเขาพอมันกรีดหัวใจเขาเสร็จปุ๊บเขาก็จะเกิดในเรื่องของภาวะผู้นำเกิดในเรื่องของช่องว่างที่เขาจะต้องได้รับการเติมเต็มนั้นๆดังนั้นนะครับเราจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องเติมช่องว่างระหว่างจิตใจของเขาก่อนว่าเขามีช่องว่างอะไรแล้วเราถึงจะหยอดข้อมูลเข้าไปอย่างเงี้ยมันง่ายพอมันง่ายเสร็จปุ๊บเขาก็ inner ทันทีเลยอ๋อฉันเป็นอย่างนี้นี่เองฉันจะต้องปรับแต่งเรื่องแบบนี้นี่เองมันจึงทำให้มีความรู้สึกว่าฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ภาวะผู้นำต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าภาวะผู้นำไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงมันยาก การอบรมภาวะผู้นำเนี่ยมันยากตรงที่ว่าผู้นำเนี่ยไม่มีใครกล้าสอนเขาแล้วคนในองค์กรก็สอนเขาไม่ได้ถ้าคนข้างนอกไม่มีบารมีมากพอมัน ก็ยากที่จะสอนเขาได้เช่นกันทำอย่างไรให้ผู้นำเปิดใจนั้นเป็นเรื่องยากถ้าเปิดใจก่อนมันง่ายแต่ลองถ้ายังไม่เปิดใจเลยใส่ข้อมูลอะไรปุ๊บมันก็ยากครับ